เรื่องที่บอกว่าคลิปหลุดเอยอะไรเอยพระเอกดังตัดต่อหรือเปล่าเยเต๋า
ได้ใส่ใจ ตัดห่าเลยล่ะคลิปมันถือเองเลยพระเอกช่องเป็นพระเอกช่องเขาถ่ายเองเฮ้ยมึงถ่ายเล่นแล้วหลุดขนาดนี้เลยเหรอ
อ่า เราไม่เห็นโคนเลยไหม
หมด
ฮะ
พวกกระเทยบ้ากามหยุดเดี๋ยวนี้นะคะกระเทยบ้ากามกระเทยโรคจิตวิปริตวิปลาส
ทักมาว่ายังไงบ้าง
กระเทยบางคนเนี่ยทำบุญสวดมนต์ทุกเช้า
อ่าแต่ตกกลางคืน
มาขอขอดูหน่อยได้ไหมทำบุญไหว้พระไหว้พระ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเราก็คือขอดูหน่อยได้ไหมอันนี้เป็นระดับเป็นระดับนักข่าวใหญ่
ฮะ
ส่งให้ดูเขาก็บอกว่าโอ้ยเรื่องจริงว่ะ <laughs> ก็มึงถ่ายเองนี่ว่ะ
พี่เต๋าไม่พูดไม่ได้ค่ะบอกเลย เอกเอกอะไรนะเขาเรียกว่าเอกมโนโทเพอร์เจอร์หรือเปล่าเกี่ยวกับที่ลงในแคปชั่นของ ไอ จี
เรื่อง
เรื่องที่บอกว่าคลิปหลุดเอยอะไรเอยพระเอกดัง
เอ้าเขาก็เขาเดี๋ยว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 เขาเห็นกันทั้งตึกแล้วเธอยังไม่เห็นอีกเหรอ
แม่โกหกตอแหลปะเนี่ย ยังไม่เห็นไงยังไม่เจอกัน
เธอต้องไปเห็นก่อนแล้วเดี๋ยวเธอจะจะจะรู้ว่าฉันไม่ตอแหลนะ
เพราะว่าคนมาคอมเมนต์บอกว่าอุ๊ยพี่เต๋ารู้ทุกเรื่องเลยรู้เรื่องตัวเองบ้างเปล่า
ไม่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 เกี่ยวค่ะ
ยังไงแม่
คือดิฉันเนี่ยได้คลิปนี้มาตั้งแต่เราไปเที่ยวฮ่องกงแล้ว
แต่พี่เต๋าไม่ได้พูด
ไม่ใช่เราก็เที่ยวเขาจะคำว่าเที่ยวไหมอ่ะ
อ่าอ่า
เราเที่ยวไต้หวันฮ่องกงพอกลับมาเสร็จเราป่วยพวกเราป่วยก็นอนโรงพยาบาลสี่วันก็ไม่ได้ดู
อ่า
แต่เห็นว่าเป็นหน้าดาราพระเอกท่านหนึ่งแต่ไม่ได้ใส่ใจ
ตัดต่อหรือเปล่าเยเต๋า
ตัดห่าเลยล่ะคลิปมันถือเองเลย <laughs> แล้วเสร็จปั๊บ
อุ้ยเป็นหน้าเขาเลยเหรอ
<laughs> มันถือเองเลย
ไม่กลัวเขาฟ้องเหรอเขาโพสต์อย่างนี้ไม่เราไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะ
มันไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
ใหญ่ไหมแม่ใหญ่ไหมยักษ์หลัง
ใหญ่แดงด้วย <laughs> แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยพี่ก็ไม่ได้ดูไม่ได้อะไรแหละพอเข้าออกโรงพยาบาลแล้วเมื่อคืนขายของของทีวีพูลใน ติ๊กต็อก ไงน้องบอกแม่ดูหรือยัง
ค่ะ อ่า
เรานึกขึ้นได้
ค่ะ
ก็เลยหยุดไลฟ์
ก็เลยไปดู
ก็เลยไปดูเฮ้ยจริงๆว่ะ
กิริยาบถของคลิปมันเป็นยังไงเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าพี่เต๋าได้ดูจริงรู้จริง
คือ พระ พระเอกช่องเป็นพระเอกช่องเขาถ่ายเองเขาก็ถ่ายเล่นกับไม่แน่ใจว่าเขาถ่ายเล่นกับเพื่อนหรือกับแฟนหรือกับใครก็ไม่รู้
อ่า ถ่ายเองยังไง เซลฟี่เหรอ
เซลฟี่
อืม เห็นเห็นโคนเลยไหม
<laughs> หมด
ฮะ
เห็นหมด
พี่เต๋าพูดมั่วหรือเปล่า
ปิ๊งปิ๊งไปถามป้าจ่างป้าจ่างเขาเห็นแล้ว
ไอ้ แม่คือเห็น อ่อนหรือแข็ง
อ่ะ
อ่อนหรือแข็ง
กลางกลาง
กลางกลาง
ชูชัน
กี่คนในคลิปกี่คน
เขาอยู่คนเดียวเขาอยู่คนเดียว
คนเดียวพระเอกดังไหม
คือเขาถ่ายเล่น ดังมากเขาถ่ายเล่นของเขาเขาถ่ายหน้าเขาแหละแล้วเขาถ่ายไปถ่ายมา
อืม มันพลาดไปเห็นหรอ
เออเขากำลังเยี่ยว
เออแล้วแม่เสี่ยวไหมเอาดีๆแว็บแรก
ไม่เฉยๆแล้วแม่แม่ผ่านเรื่องพวกนี้มาเยอะแม่ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรแต่แม่เห็นครั้งแรกเฮ้ยมึงถ่ายเล่นแล้วหลุดขนาดนี้เลยเหรอ
แต่แม่กอง แล้วแม่กองหรือยังว่าเป็นตัดต่อหรือเรื่องจริง
อืมตัดต่ออะไรล่ะพื้น
แล้วแม่เอาโพสไม่กลัวเขาฟ้องเหรอถ้าสมมติว่าว่าคนเดาสุ่มถูกว่าเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ย
แม่ปิดแม่ปิดคอมเมนต์
อ๋อก็คือแม่ก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลย
แม่ปิดคอมเมนต์
แล้วแม่ส่งให้หนูดูได้ไหม
ฮะ
ส่งให้หนูดูได้ไหม
เดี๋ยวแม่เปิดให้หนูดูเลยคือคือเราเราเห็นนะเราไม่ได้ดู ทีแรกไม่ได้สนใจเพราะเรากลับมาจากฮ่องกงทีวีพูลก็เที่ยวกันไงพอกลับมาเสร็จปั๊บเราก็ไม่สบายแล้วเมื่อวานขายของใน
อ่า
TikTok น้องบอกแม่ดูยัง
แล้วแม่คิดว่าจริงหรือมั่วชวนหรือไม่เอาเอาแบบเอาเรื่องจริงแบบคนก็หาว่าโอ้ยเต่าไปเอาคลิปมาพูดไปเรื่อย
เธอเธอเธอ เธอ มันเป็นหน้าเขาเลยมันเป็นหน้าเขาถือเขาถือเองเขาเซลฟี่เอง
อืม แต่แม่ไม่ได้สร้างกระแสเนาะ
ไม่ได้สร้างแล้ว
เป็นคลิปเรื่องจริง
แล้วมันมีคลิปท้ายมีคนเป็นนักร้องเดี๋ยวเล่นวันอื่น
เออโชว์ไว้อวัยวะเพศเหมือนกันเหรอ
เขาเปิดเล่นกันแล้วก็มันเออมันใช่เขาจริงๆ
สูสีกันไหมขนาด
คนคนท้าโอ้ยคนคนพระเอกเฮ้ยพระเอกเฮ้ย
เออใหญ่กว่าเหรอเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่กิริยาบถก็คือแค่ชอลีเฮียงหรือว่า
ไม่ได้ชอเขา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 ถ่ายเล่นแล้วก็มันดันพวกไปข้างล่างพอดีแล้วเขาไม่ได้ใส่
ไม่ได้ชอด้วย
underwear
ระหว่างสองคนชอบชอบอันไหนพระเอกกับอีกคนนึง
นักร้องใช่ไหม
อ่านักร้องอุ๊ยแม่พูดเลยเหรอเอาดีๆจะตอบเปิดเลยเหรอ
ได้คู่ได้ก็ได้ หล่อทั้งคู่
เอาคู่เลยเหรอ
พระเอกเขาเขาเพราะพระเอกอ่ะแกพระเอกช่อง
อ่าแล้วบอกว่ากระเทยอ่ะพวกบรรดากระเทย แอล จี บี ที คิว ต่างๆเนี่ยลุมมาแห่คอมเมนต์ขอดูคลิปยังไง
เออ พวกกระเทยบ้ากามหยุดเดี๋ยวนี้นะคะกระเทยบ้ากามกระเทยโรคจิตวิปริตวิปลาส
ทักมาว่ายังไงบ้าง
กระเทยบางคนเนี่ยทำบุญสวดมนต์ทุกเช้า
อ่าแต่ตกกลางคืน
มาขอขอดูหน่อยได้ไหม ฉันงงมากตอนใน
<laughs>
ไอ จี ในใน ไอ จี ใน Facebook ทำบุญไหว้พระไหว้พระ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเราก็คือขอดูหน่อยได้ไหม
แล้วพี่เต๋าส่งไหม
ก็ส่งไปให้ดูเออส่งไปให้
ส่งด้วยแม่ไม่กลัวผิดกฎหมายหรอ
ไม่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 
อ๋อเป็นเพื่อนกัน
อันนี้เป็นระดับเป็นระดับนักข่าวใหญ่
ฮะ
ส่งให้ดูเขาก็บอกว่าโอ้ยเรื่องจริงว่ะ
แม่เราคิดว่าเดี๋ยวมันจะเป็นไวรัลคลิปต่อๆไปไหมแล้วน้องก็จะมีผลเสียยังไงบ้าง
เราไม่ได้เอ่ยชื่อใครแล้วหลุดเนี่ยเราก็ไม่รู้หลุดจากใครแล้วมันมาถึงมือนักข่าวเราก็ไม่ได้ว่าจะดูแล้วเราจะเชื่อเลยแล้วก็นั่งวิเคราะห์อ้าวก็มึงถ่ายเองนี่หว่ามึงก็
อ่า แต่ confirm ว่าเป็นเรื่องจริงแล้วกันเนาะ
เอ้ามันเป็นคลิปเคลื่อนไหวปิ๊งมันไม่ใช่ภาพตัดต่อ
เออ
เรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะฮะชื่อว่า Pocket Thio นะฮะหลายคนก็รู้จักกันแล้วนะฮะหลายคนก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าชอบ drink and drunk เนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของเมาเพราะถ้าเกิดเราทานตัว Pocket Thio ก่อนที่เราจะไป drink เนี่ยนะฮะจะทำให้เราเนี่ยไม่เกิดอาการแฮงก์นะคุณผู้ชม และก็นอกจากนั้นเนี่ยสารสกัดจาก Pocket Thio ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการบำรุงตับด้วยเช่นเดียวกัน ง่ายๆเลยนะฮะทานแค่วันละเม็ดเท่านั้นนะฮะสำหรับ Pocket Thio นะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องของไขมันพอกตับไปตรวจสุขภาพมาแล้วโดนคุณหมอด่าเนี่ยนะฮะต้องรีบเลยเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้นานโอกาสที่จะเป็นมะเร็งมันมีสูงเราต้องดูแลสุขภาพของเรานะฮะตั้งแต่เนิ่นๆใครสนใจติดต่อนักธุรกิจฟูสตาร์ได้เลยครับ
ติดตามรายการเต๋าตอบทางโซเชียลของทีวีพูลทุกช่องทางเลย